สำหรับ Ford Ranger นะครับ เตรียมเปิดตัวเครื่องยนต์ V6 3.0 ลิตร มีนาคมนี้ 200 แรงม้า กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด พร้อมด้วยระบบขับ 4 อาจทำตลาดในรุ่น Stormtrak หรือว่า Platinum เป็นรุ่นท็อปของตัวกระบะ Ranger สำหรับ Ford Ranger นะครับ เตรียมทำตลาดรุ่นใหม่นะครับสำหรับเครื่องยนต์ V6 3.0 ลิตรนะครับ 250 แรงม้า 600 นิวตันเมตรนะครับ เครื่องยนต์ V6 TDI ขนาด 3.0 ลิตร 2,993 ซีซี เทอร์โบ 250 แรงม้าที่ 3,200 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 600 นิวตันเมตรที่ 1,750 ถึง 2,250 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด พร้อมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ Full Time นะครับ Traction Control Diff Lock ล้อหลังแบบ Ranger Raptor เลยนะครับ แล้วก็โหมดขับขี่มาให้ถึง 8 โหมดเลย หน้าจอสัมผัสนะครับเป็นแบบ multi-touch นะครับ ขนาด 12.4 นิ้วนะ รับรองการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เชื่อมต่อบลูทูธสั่งงานด้วยเสียง แล้วก็มี USB port มาให้ถึง 4 จุดเลยสำหรับตัว Ranger V6 ที่จะเข้ามาจำหน่ายในบ้านเรานะครับ ต้องมาดูว่าราคาจะเปิดมาที่เท่าไหร่นะ จะราคาเท่ากับตัว Ford Raptor เลยหรือเปล่านะครับ ต้องมาติดตามมาดูนะในช่วงเดือนมีนางานมอเตอร์โชว์นี้นะครับ ทุกคนเห็นภาพนี้แล้วโอเคไหมสำหรับตัวนี้นะครับที่ขายที่ต่างประเทศถือว่าอาจจะถูกใจนะครับสำหรับใครที่กำลังรอ Ford ตัวใหม่อยู่นะครับ เป็นตัว V6 นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะ 250 ม้านะครับ 600 นิวตันเมตรนะแรงบิดสูงสุดนะครับก็เป็นอีกรถอีกหนึ่งรุ่นนะถือว่าเป็น segment ที่เป็นรถกระบะที่มีพละกำลังค่อนข้างที่จะเยอะที่สุดในบ้านเราณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าทางค่ายอื่นนะไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าอีซูซุนะครับรวมถึงตัวรถ EV นะจะมีรุ่นไหนนะมาเทียบเท่ากับตัว Ford Ranger นะรวมถึงตัวกระบะ big size อย่างตัว Raptor ด้วยนะครับ ซึ่งสมรรถนะก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับตัว Ford รวมถึงออปชันนะที่ให้มาในตอนนี้ก็ถือว่าเยอะสุดในคลาสนะครับ ทั้งตัวกระบะทั้งตัว SUV นะครับ PPV SUV นะครับ ถือว่าออปชันให้มานี่ไม่ได้น้อยกว่าค่ายอื่นเลยนะครับ ต้องมาติดตามกันดูนะว่านะราคาจะเปิดมาที่เท่าไหร่สำหรับเครื่องยนต์ V6 นะคร่าวๆน่าจะมี 2 นะครับ น่าจะแตะ 2 ล้าน หรือว่าอาจจะทำราคาเอาใจพี่น้องชาวไทยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะแต่ละค่ายก็มีการลดหันราคาลงแข่งกันเลยนะครับสำหรับค่ายรถยนต์ในบ้านเราต้องมาติดตามมาดูว่าทาง Ford นะครับ Ranger กับในตัวกระบะนะครับ จะมีการเปิดราคามาที่เท่าไหร่สำหรับตัวเครื่องยนต์ V6 นะครับ 3.0 ลิตร 250 ม้านะครับ อาจจะเยอะกว่านี้นะสำหรับแรงม้านะครับ เพราะว่า Ford เขาก็น่าจะใส่มาให้เยอะอยู่นะครับ ทางออปชันนะน่าจะมีโปรเพิ่มมาให้อีกนะครับ ต้องติดตามมาดูนะในช่วงมอเตอร์โชว์นี้เราอาจจะได้เห็นคันจริงนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้เนาะยังไงก็ฝากติดตามนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ